สวัสดีครับ ผมนายอิสราธลิตนักศึกษาปริญญาโทภาควิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี polymer นะครับเป็นตัวแทนของทางภาควิชาที่จะมาแนะนำภาควิชาให้กับผู้ที่กำลังตัดสินใจเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกนะครับทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจก่อนจะเข้าเรียนนะครับซึ่งทางภาควิชาของเรานะครับจะอยู่ที่อาคารวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือที่รู้จักกันว่าตึกไดโนเสาร์นะครับตามผมเข้ามาดูกันได้เลยครับตามมาเลยครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณสำนักงานของภาควิชาของเรานะครับซึ่งเมื่อเรามาถึงภาควิชาของเราแล้วเนี่ยน่าจะมาดูแม่บ้านของเรานะครับก็คือว่า ท่านหัวหน้าภาคของเราว่าอยู่หรือไม่ครับเดี๋ยวเข้ามาดูข้างในกันเลยครับ
ค่ะ
พี่ตุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับจะมาขอพบหัวหน้าภาควิชาครับไม่ทราบว่าอยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะ ตอนนี้อาจารย์ประชุมอยู่ในห้องประชุมค่ะ
ครับ พี่ตุ๊กก็เป็นเลขานุการภาคใช่ไหมครับ
เลขานุการภาคค่ะ
ครับผมก็ทำหน้าที่ดูแลเอกสารของบัณฑิตศึกษานะครับบัณฑิตที่มีปัญหากับหลักฐานหรือเอกสารนะครับก็มาปรึกษาพี่ตุ๊กได้ครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่กับทางหัวหน้าภาควิชา วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวัสดุนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จิรพรชัยบัณฑิตนะครับและ ประธานหลักสูตรนะครับ รองศาสตราจารย์ดร.วราพรตันรัตนกุลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมก็ขอสอบถามทาง กับหัวหน้าภาควิชานะครับว่านักศึกษาที่ต้องการจะมาเรียนต่อกับภาควิชาของเราเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ นักศึกษาที่จะมาเรียนภาควิชานี้นะคะจะต้องจบสาขา polymer เคมีหรือสาขาที่เกี่ยวข้องค่ะ
ครับแล้วเป็นคำถามเราคิดเลยว่าถ้าจบไปแล้วเนี่ยจะต้องออกไปประกอบอาชีพอะไรได้บ้างครับผม
ค่ะ คือส่วนใหญ่จะอยู่ในภาคอุตสาหกรรมรับราชการก็ได้ค่ะเป็นครูก็ได้หรือว่าประกอบอาชีพส่วนตัวก็ได้
อ๋อได้ทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนเลยไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเดี๋ยวขอสอบถาม ประธานหลักสูตรนะครับอาจารย์วราพรนะครับหลักสูตรของภาควิชาเรานะครับมีหลักสูตรเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างครับ
ค่ะที่เราเปิดสอนนะคะเป็นหลักสูตรระดับปริญญาโทและปริญญาเอกชื่อวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี polymer นะคะ
ครับ
เราก็สอนทั้งทางด้านทำงานวิจัยด้านพลาสติกทางด้านยาง เกี่ยวที่อะไรที่เกี่ยวข้องกับ polymer ค่ะ
อืม
เราทำหมดทุกอย่างอะค่ะ
ทั้งยางอะไรครอบคลุมหมดเลย
ยางธรรมชาติค่ะแล้วก็พวกพลาสติกต่างๆค่ะแล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับ พลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพหรือที่เราเรียกว่าไบโอพลาสติกด้วยค่ะ
แล้วงานวิจัยของ ทางด้านภาควิชาเราครับ
งานวิจัยทางด้านภาควิชานี้ก็มีความหลากหลายนะคะขึ้นอยู่กับอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ อย่างยกตัวอย่างอาจารย์ที่ทำทางด้านยางธรรมชาติก็มีอยู่หลากหลายนะคะแล้วแต่ว่าอาจจะเป็นขึ้นรูปผลิตภัณฑ์ยางหรือว่าเป็นการดัดแปลง เคมีของยางหรือว่าอาจารย์ที่ทำทางด้านพลาสติกก็จะเล่นทางด้านพลาสติกชีวภาพหรือพลาสติกย่อยสลายได้ทางชีวภาพหรือว่าอาจจะเป็นทางด้าน polymer membrane ค่ะ
อ๋อก็คือนอกจากทำงานวิจัยในมหาวิทยาลัยเดียวกันแล้วยังมีความร่วมมือกับทางสถาบันอื่นบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
มีค่ะเรามีความร่วมมือกับทั้งภายในประเทศกับและต่างประเทศนะคะถ้าภายในประเทศก็อย่างเช่นที่เรามีความร่วมมือกับ
ครับ
MTEC เรามีการ ขอทุนวิจัยร่วมกันนะคะหรือว่าทาง
ครับ
ต่างประเทศเนี่ยก็ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ
อืม
คือนักศึกษาของเราเนี่ยจะได้ปริญญาบัตร2ใบใบหนึ่งจากที่มอ.อีกใบหนึ่งจากฝรั่งเศสค่ะ
โอ้ ก็คือทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยเลย
ใช่ค่ะ
ครับแล้วเมื่อทำงานวิจัยเสร็จเนี่ยสามารถเอาไปเผยแพร่ที่ไหนได้บ้างครับ
เรามีการสนับสนุนให้นักศึกษาของเราไปเสนอผลงานในต่างประเทศด้วยนะคะคือทั้งภายในประเทศและต่างประเทศอย่างต่างประเทศที่ไปมาก็มีไปไต้หวันไปญี่ปุ่นไป ออสเตรียค่ะ
อืมครับแล้วโหงานวิจัยเยอะขนาดนี้ได้รับรางวัลอะไรกันบ้างครับอาจารย์ครับ
รางวัลนี่หัวหน้าภาคจำได้ไหมคะมีอะไรบ้าง
ถ้านักศึกษานี่เราจะมีได้รางวัลระดับการ present เป็นแบบ oral และโปสเตอร์ค่ะส่วนอาจารย์นี่ก็จะมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศาสตริยาจารย์ได้รับรางวัลนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ประจำปี 2553อะค่ะแล้วก็มีอาจารย์พรสุดาอาจารย์สุเมธาได้รับรางวัลนักวิจัยรุ่นใหม่ดีเด่นของคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ
ครับแล้วนอก
แล้วก็มีบุคลากรด้วยค่ะนอกจากนี้ที่รับรางวัลนวัตกรรมอีก2ท่านค่ะ
โอ้โหครับและนอกจากกิจกรรมหรือว่าความรู้ทางวิชาการและทางภาควิชาของเรายังได้มีการช่วยเหลือสังคมในด้านไหนบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะนอกจากเราจะเรียนแล้วนี่เราจะต้องให้เด็กไปทำกิจกรรมอื่นๆอีกเช่นการบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆนะคะเพื่อให้เด็กเนี่ยมีจิตสำนึกต่อชุมชนแล้วก็มีจิตสาธารณะแล้วก็ทำให้เด็กนี่สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ที่ไปกันบ่อยๆเช่นบำเพ็ญ ไปปลูกป่าหรือว่าไป
ไปปลูกป่าก็มีแล้วก็ไปเก็บขยะค่ะแล้วก็จะมีโครงการอื่นๆอีกในอนาคตนะคะค่ะ
ช่วยเหลือสังคมนะครับอาจารย์ทั้งสองท่านมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ค่ะก็อยากจะขอฝากข้อคิดนะคะเกี่ยวกับนักศึกษาที่ต้องการเรียนต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกนะคะอาจารย์ก็อยากจะขอแนะนำว่าการเลือกเรียนในสถาบันการศึกษาเนี่ยนอกจากเราจะพิจารณาถึงเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือแล้วนะคะแต่สาระสำคัญจริงๆคืออาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์นะคะเขาก็เปรียบเหมือนพี่เลี้ยงของเราที่จะคอยช่วยชี้แนะเรานะคะคือการที่จะประสบความสำเร็จในงานวิจัยเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เครื่องมือเพียงอย่างเดียว
ครับ ครับ
จะต้องได้อาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ที่ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจให้กับนักศึกษาให้เวลากับนักศึกษาคอยช่วยเหลือนักศึกษาได้ตลอดเวลาค่ะซึ่งคิดว่าในส่วนนี้ทางหลักสูตรของเราเนี่ยอาจารย์ทุกท่านนะคะมีใจให้เต็มร้อยกับนักศึกษาทุกคนค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับภาควิชาของเรานะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวเราตามกันมาดูบรรยากาศการเรียนการสอนของบัณฑิตศึกษาของภาควิชาเรากันนะครับว่าจะมีลักษณะการเรียนการสอนเป็นยังไงครับตามกันมาเลยครับ
polymer ของเรา การสังเคราะห์ที่ได้เปอร์เซ็นต์ yield สูงนะครับ คือได้ถึง 91.21% นะครับ ข้อดีของวิธีนี้ก็จะได้เปอร์เซ็นต์ yield ที่สูงนะครับ ผลจากการทดลองนะครับ เราจะได้น้ำหนัก polymer ที่ได้นะครับ โดยการดูดมาที่ 30 นาทีเนี่ยจะได้ค่าน้ำหนัก polymer
ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในห้องแลบสังเคราะห์นะครับของทางภาควิชาเรานะครับ ซึ่งใช้ในการทำแลบของนักศึกษาปริญญาโทและปริญญาเอกนะครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่กับพี่ขวัญนักศึกษาปริญญาเอกครับ พี่ขวัญสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็ทราบมาว่าพี่ขวัญเป็นนักศึกษาปริญญาเอกที่นี่นะครับก็จบปริญญาตรีจากไหนครับ
ค่ะ จากภาควิชาเคมีค่ะ
ครับ แล้วก็ต่อ
ต่อปริญญาโทและก็ปริญญาเอกที่ภาควิชา polymer นะคะที่นี่ค่ะ
ครับแล้วพี่ขวัญมีแรงบันดาลใจหรือว่าแนวคิดอะไรที่มาเรียนต่อปริญญาเอกที่นี่ครับ
ค่ะก็จากที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าภาคเราเนี่ยเป็นภาควิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับ พลาสติกและก็ยางธรรมชาติใช่ไหมคะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่อยู่แบบรอบตัวเราเองทั้งหมดเลยโดยเฉพาะยางธรรมชาตินี่นะคะก็เป็นพืชเศรษฐกิจหลักของภาคใต้ที่มีการส่งออกเป็นอันดับหนึ่งถ้าเราทำการวิจัยแล้วก็พัฒนาปรับปรุงเพิ่มมูลค่ายางธรรมชาติเนี่ยให้มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยก็จะเป็นผลประโยชน์แก่ภูมิภาคของเราเองค่ะเลยตัดสินใจมาเรียนภาคนี้ค่ะ
ครับแล้วตอนนี้พี่ขวัญกำลังทำอะไรอยู่ครับ
สำหรับการทดลองนี้นะคะก็จะเป็นการเตรียมโพลียูรีเทนนะคะที่ย่อยสลายได้โดยใช้ยางธรรมชาติที่มีการดัดแปลงโมเลกุลให้เป็นสารตั้งต้นในการที่จะผลิตโพลียูรีเทนต่อไปค่ะ
ซึ่งเป็นหัวข้องานวิจัยของพี่ขวัญอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นหัวข้อวิทยานิพนธ์ของพี่เองค่ะ
โอ้แล้วพี่ขวัญทำงานวิจัยกับอาจารย์ท่านใดครับ
พี่ทำงานวิจัยตั้งแต่ปริญญาโทจนกระทั่งปริญญาเอกเนี่ยนะคะก็ทำงานวิจัยกับรองศาสตราจารย์ดร.วราพรตันรัตนกุลค่ะ
ครับก็พี่ขวัญก็เป็นนักศึกษาปริญญาเอกคนนะครับ ก็ขอบคุณมากครับพี่ขวัญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับอาจารย์แก้วตานะครับ ซึ่งเป็นศิษย์เก่าของทางภาควิชาของเรานะครับอาจารย์แก้วตาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับไม่ทราบว่าอาจารย์แก้วตากำลังทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้เป็นกำลังหาน้ำหนักโมเลกุลของ polymer ค่ะจากเครื่อง
ครับ
gel permeation chromatography ค่ะ
ครับเอาทราบมาว่าอาจารย์แก้วตาเป็นศิษย์เก่าที่นี่นะครับ
ใช่ค่ะ
หลังจากจบปริญญาเอกที่นี่อาจารย์ได้อะไรจากที่นี่ไปบ้างครับ
ค่ะ ก็อาจารย์นะคะจบปริญญาตรีนะคะจากภาควิชาเคมีนะคะแล้วก็มาต่อปริญญาโทกับปริญญาเอกที่
ครับ
polymer นะคะ ซึ่งสิ่งที่ได้จากที่ภาคนะคะ นอกจากความรู้ซึ่งได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะอาจารย์ก็ได้ประสบการณ์หลายอย่างนะคะ
ครับ
โดยทางภาควิชานะคะ จะสนับสนุนนะคะให้นักศึกษาได้ไปทำวิจัยยังต่างประเทศนะคะซึ่งจะได้ประสบการณ์การทำวิจัยและบรรยากาศการทำวิจัยนะคะที่หลากหลายออกไปนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ได้ประสบการณ์นะคะการใช้ชีวิตนะคะซึ่งการที่เราไปต่างประเทศเราได้เห็นสังคมที่หลากหลายมากขึ้นทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นกล้าตัดสินใจมากขึ้นแล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมากขึ้นค่ะ
ครับก็เป็นความรู้จากอาจารย์แก้วตานะครับถ้าเพื่อนๆนะครับเข้ามาเรียนที่นี่แล้วก็จะได้เรียนกับอาจารย์แก้วตาครับอาจารย์แก้วตาครับขอบคุณครับ
ค่ะดีค่ะ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ภายในห้องตรวจสอบลักษณะเฉพาะของวัสดุนะครับซึ่งเราอยู่กับน้องยศนะครับเรามาดูกันว่าน้องยศกำลังทำอะไรอยู่ครับยศครับ
สวัสดีครับ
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 ครับน้องยศกำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังตรวจสอบพื้นผิวของ polymer ครับที่เราสังเคราะห์ได้
ครับแล้วเครื่องมือที่ใช้นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
กล้อง OM ครับไว้ตรวจสอบลักษณะพื้นผิวของ polymer ครับ
ยากไหมครับเวลาจะใช้เครื่องนี้
ไม่ยากครับ
ไม่ยากนะครับ
ครับ
ครับผมแล้วน้องยศจบปริญญาตรีจากที่ไหนครับ
จาก polymer เนี่ยครับ
อ๋อเป็นศิษย์เก่าที่นี่
ครับ
นะครับก็มาเรียนต่อโทที่นี่แล้วมีเหตุผลอะไรในการตัดสินใจที่จะเรียนต่อโทที่นี่ครับ
ครับผม ก็เนื่องจากใกล้บ้านนะครับและที่นี่ก็มีเครื่องมือเครื่องไม้พร้อมที่จะ ทำงานวิจัยใช่แล้วก็ที่นี่ก็มีความรู้อาจารย์ก็ไม่ได้น้อยหน้ากว่ากรุงเทพครับ
งานวิจัย ครับ ครับและอาจารย์ที่ปรึกษาครับ
อาจารย์ที่ปรึกษาก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สหริยาจันทร์ครับ
ทำ ครับผมก็ขอบคุณน้องยศมากนะครับ
ครับครับผมครับ
ครับผม ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องปฏิบัติการสังเคราะห์อีกห้องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นห้องที่ใช้ทำแลบของนักศึกษาปริญญาเอกนะครับและอาจารย์นะครับตอนนี้ผมยืนอยู่กับพี่นกครับพี่นกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับพี่นกกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังดัดแปลงน้ำมันถั่วเหลืองให้มีหมู่ฟังก์ชันที่ว่องไว คือจะเอาไปทำเป็นสารตั้งต้นในการผลิตพลาสติกชีวภาพค่ะ
แล้วเป็นหัวข้องานวิจัยของพี่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของวิทยานิพนธ์
นะครับแล้วอาจารย์ที่ปรึกษาทำอาจารย์ท่านใดครับ
ค่ะ รองศาสตราจารย์ดรวราพรตันรัตนกุลค่ะ
อ๋อคือประธานหลักสูตรมันนั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งพี่นกก็จบปริญญาตรีจากที่นี่เหมือนกันใช่ไหมครับ
จากเคมีมอค่ะ
อ๋อจากเคมี นะครับแล้วก็ต่อปริญญาโท
ที่นี่ค่ะ
อ๋อแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังศึกษาปริญญาเอก
ต่อเอกเลยค่ะ
ครับแล้วเหตุผลใดที่พี่นกถึงมาเรียนที่นี่ครับ
ก็คืออยากเรียนเกี่ยวกับเคมีประยุกต์ แล้วก็คิดว่า polymer เนี่ยมันตอนนี้เนี่ยมันเป็นมี เป็นอุตสาหกรรมที่ใช้งานได้จริง ๆ แล้วก็งานวิจัยเนี่ยสามารถเอามาใช้งานได้จริงอะค่ะ แล้วก็คิดว่าที่นี่ก็มีศักยภาพเพียงพอที่จะรองรับนักศึกษาบัณฑิตศึกษาได้อะค่ะ
ทราบมาว่าพี่นกจะต้องไปทำงานวิจัยที่ต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับทราบ
ใช่ค่ะไปฝรั่งเศสค่ะ
ไปฝรั่งเศสครับไปเมื่อไหร่ครับ
ค่ะ ก็มีนาปีหน้าค่ะ
อ๋อครับผม
ปีหนึ่งค่ะ
ครับก็พี่นกนะครับเป็นนักศึกษาปริญญาเอกที่นี่ขอบคุณมากครับพี่นกครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันภายในห้องทดสอบสมบัติเชิงกลของวัสดุนะครับซึ่งภายในห้องนี้ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ทดสอบสมบัติเชิงกลมากมายนะครับและตอนนี้ผมก็ยืนอยู่กับพี่บายครับพี่บายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่บายก็เป็นนักศึกษาปริญญาเอก
ปริญญาเอกค่ะ
นะครับซึ่งจบปริญญาตรีจาก
polymer ค่ะ
แล้วก็โทที่
ก็ polymer
แล้วก็กำลังเรียนเอกที่นี่อยู่เหมือนกันใช่ไหมครับถือว่าเป็นลูกหม้อของที่นี่เลยนะครับ
ค่ะตอนนี้ก็เรียนปริญญาเอกค่ะ ก็ว่าอย่างไงก็ได้ค่ะ
ระหว่างเรียนพี่บายได้ทุนอะไรบ้างครับ
ก็ตั้งแต่ปโทก็จะได้ทุน RA ของคณะกับทุนจากสกวนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วปริญญาเอกก็มีทุนใช่ไหมครับ
ปริญญาเอกก็ตอนนี้ก็จะได้ทุน โครงการปริญญาเอกกาญจนาภิเษกหรือที่รู้จักกันในแบบชื่อว่าคปกค่ะ
ครับโอ้ก็ถือว่าเรียนทุนมาตลอดเลย
ค่ะ
แล้วเมื่อสักครู่พี่บายกำลังทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อกำลังจะลองทดสอบความหนืดของยางธรรมชาติอะค่ะเพื่อ
เป็น
ดูว่า ยางที่เราเอาไปผ่านทูโรมิลเนี่ยมันจะมีความหนืดยังไงบ้างที่ในการรันรอบทูโรมิลต่างๆกันค่ะ
เกี่ยวกับงานวิจัยของพี่บายด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะเกี่ยวค่ะเพราะว่าทำงานที่เกี่ยวกับตรงพลาสติกย่อยสลายได้ทางชีวภาพก็โดยการนำเอายางธรรมชาติที่มีในบ้านเราเนี่ยไปผสมกับ polylactic acid หรือว่าที่รู้จักกันดีก็คือ
ครับ
PLA เพราะว่ามันสามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพค่ะก็ ทำแนวโน้มที่เกี่ยวกับลดโลกร้อนในตอนนี้ค่ะก็
ครับแล้วได้นำเอาไปเผยแพร่ที่ไหนบ้างยัง
ค่ะ ก็ งานก็เคยมีการเผยแพร่แล้วก็คือเอาไปได้มีการนำเสนอผลงานที่ประเทศออสเตรียนะคะค่ะค่ะ
อ๋อครับผมโอ้ขอบคุณมากเลยครับพี่บายครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับนี่ก็เป็นเครื่องมือทดสอบสมบัติเชิงกลอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญมากในการทดสอบสมบัติของพลาสติกนะครับหรือว่ายางนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องเอครับน้องเอครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่อ๊อฟ
ครับ ครับครับน้องเอกำลังทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อ ตอนนี้กำลังวัดความต้านทานแรงดึงของยางนะคะ
โอ้เครื่องมือนี้ชื่อว่าอะไรครับ
อ๋อ Universal Testing Machine นะคะ ก็เป็นเครื่องที่สามารถวัดความต้านทานแรงดึง ว่ายางเราสามารถทนต่อแรงดึงได้แค่ไหนอะค่ะ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้งานนะคะ
แล้วนำไปใช้กับงานวิจัยของน้องเอด้วยไหมครับเครื่องมือชิ้นนี้
ได้ค่ะก็คือว่างานวิจัยก็เป็นการเตรียมแล้วก็ศึกษาสมบัติเกี่ยวกับ polymer คอมโพสิตนะคะ ก็เพื่อ ดูว่า ชิ้นงานของเราสามารถทน แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้เหมาะสมแค่ไหนอะค่ะ
อืม อ๋อแล้วน้องเอทำงานวิจัยกับอาจารย์ท่านใดครับตอนนี้
อ๋อทำกับอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสะอาดวิริจันทร์นะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วน้องเอจบปริญญาตรีจากที่นี่ใช่ไหมครับ
จาก ที่นี่ค่ะ polymer ค่ะ
แล้วก็ เรียนโทที่นี่ด้วยเลยนะครับแล้วเหตุผลอะไรที่น้องเอตัดสินใจเลือกเรียนต่อที่นี่ครับ
ค่ะ อ๋อ ก็คือว่าจากทางบ้านนะคะประกอบอาชีพทำสวนยางพารานะคะก็เพื่อนำเพิ่มมูลค่าเพิ่มของยางพาราให้สูงขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เพื่อนำไปพัฒนาบ้านเกิดนะคะ
ก็คือต้องการเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้กับที่บ้านนะครับก็ขอบคุณน้องเอมากเลยครับผม
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ข้างหน้าเครื่องที่ใช้ผสมวัสดุ polymer นะครับซึ่งพี่ก้อยกำลังใช้เครื่องมือนี้อยู่พอดีเลยนะครับเดี๋ยวพี่ก้อยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่ก้อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ก้อยกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ค่ะก็กำลังทำการผสม polymer ค่ะตรงนี้
ครับซึ่งเครื่องมือนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรครับผม
เครื่องอัดรีดแบบสกรูคู่ค่ะหรือว่า twin screw extruder ค่ะ
แล้วทำเกี่ยวข้องกับงานวิจัยของพี่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตรงนี้
ก็ทำพี่ก้อยทำงานวิจัยกับอาจารย์ท่านใดครับ
รองศาสตราจารย์ดรวราพรตันรัตนกุลค่ะ
แล้วพี่ก้อยจบปริญญาตรีจากที่นี่ใช่ไหมครับหรือ
ค่ะ จากที่นี่ค่ะภาควิชาเคมีค่ะ
อ๋อจะเป็นภาควิชาเคมีไม่ใช่ของวัสดุ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วทำไมพี่ก้อยถึงเลือกย้ายมาเรียนถึงภาควิชาวัสดุตรงนี้ล่ะครับ
อ๋อค่ะเพราะว่าก็คือว่า ถ้าเกิดสาขาเคมีนะคะมันก็จะเป็นสาขาที่เกี่ยวกับ
ครับ
เชิงของทฤษฎีนะคะแต่ว่าสาขา
ครับ
polymer เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเหมือนเป็นเคมีประยุกต์นะคะก็คือสามารถนำมาใช้
ก็คือว่าถือว่าเอามา
ได้จริงใช่
สามารถใช้ได้จริงเห็นภาพไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ก็คือว่ามัน
นะครับ
ในปัจจุบันนี้ก็คือว่าพลาสติกกับยางเนี่ยก็มีการใช้อย่างกว้างขวางนะคะก็คือสาขานี้เนี่ยสามารถที่จะปรับปรุงสมบัติเพื่อที่แบบว่าจะได้แบบใช้ได้หลากหลายมากขึ้นค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณพี่ก้อยมากเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ห้องนี้ก็เป็นห้องผสมวัสดุ polymer อีกห้องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเครื่องที่ใช้ในการผสมวัสดุที่เราต้องการศึกษานะครับตอนนี้ก็อยู่กับพี่ขวัญพอดีนะครับพี่ขวัญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ขวัญครับ ครับพี่ขวัญกำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังเตรียม polymer ผสมค่ะจะผสมพลาสติกกับยางค่ะ
พลาสติกกับยางก็สามารถนำมาผสมกันได้
ได้ค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับซึ่งเป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับงานพี่ขัวัญไหมครับ
ก บงานของพี่ใช่ค่ะ
ก็งานพี่ขวัญก็ทำกับอาจารย์ที่ปรึกษาท่านใดครับ
รองศาสตราจารย์ดรวราพรตันรัตนกุลค่ะ
โอ้พี่ขวัญจบปริญญาตรีจาก
ที่จากที่นี่ค่ะ
ที่นี่ก็คือภาค
ค่ะใช่
polymer นี่
polymer เนี่ยค่ะ
แล้วก็เรียนต่อ
เรียนต่อ polymer ที่นี่ค่ะ
โอ้ก็คือถือว่าเป็นลูกโม่อีกคนนึงของที่นี่เลยนะครับแล้วเหตุผลที่พี่ขวัญมาเรียนต่อที่นี่เพราะเหตุใดครับ
ใช่ ค่ะ เหตุผลที่เรียนต่อก็เพราะว่ารู้สึกคุ้นเคยกับที่นี่นะคะแล้วก็เชื่อมั่นในศักยภาพของคณะครูอาจารย์ที่นี่ที่จะช่วยพัฒนาความรู้ความสามารถของเราได้ค่ะ
โอ้ขอบคุณพี่ขวัญมากเลยครับพี่ขวัญครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับตอนนี้เราก็มายืนอยู่ที่หน้าศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์ยางพารานะครับซึ่งเป็นส่วนที่ใช้ในการขึ้นรูปผลิตภัณฑ์ยางพารานะครับก็จะมียางและส่วนประกอบของเครื่องต่างๆนะครับเดี๋ยวตามผมเข้ามาดูกันเลยครับว่ามีเครื่องมืออะไรกันบ้างครับ ครับเมื่อเข้ามาภายในศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์ยางพารานะครับก็เครื่องมือที่เห็นอยู่ข้างหน้าเราตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องผสมยางนะครับหรือที่เรียกว่าเครื่องทูโรมิลนะครับใช้ในการผสมยางหรือว่าวอลคาไนยางนะครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจที่จะเรียนทางภาควิชาเราจะได้เรียนรู้ว่าการวอลคาไนยางคืออะไรครับ ครับเครื่องมือที่อยู่ข้างหลังผมก็เป็นเครื่องอัดเบ้านะครับซึ่งใช้ในกระบวนการ ขึ้นรูปผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกหรือว่ายางก็ได้นะครับซึ่งใช้หลักการแรงดันนะครับและความร้อนในการขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์ตามที่เราต้องการนั่นเองนะครับซึ่งน้องเขากำลังทดสอบการขึ้นรูปอยู่พอดีเลยนะครับ ครับหลังจากที่พวกเราเรียนกันเสร็จนะครับหรือว่าทำแลบกันเสร็จเหน็ดเหนื่อยจากที่ไหนนะครับก็ภาควิชาของเราจะมีห้องพักนะครับของบัณฑิตศึกษานะครับก็อยู่ทางด้านหน้าผมแล้วครับเชิญเข้าไปดูกันเลยครับ
ยินดีต้อนรับสู่
สาขา
วิชา
วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี polymer